ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Great Stars Art Show ค่ะ เมื่อสักครู่เปิดตัวอาจารย์นะคะธงชัย ศรีสุขประเสริฐอย่างเท่ๆอย่างเท่ๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเรามาอยู่ที่หอศิลป์เทา นะคะ
ฮอ
หอ
ฮอศิลทา
ศิลป์เทานะคะที่อาจารย์นี่แบบภาษาภาษาคนปกติอยู่ยังพูดไม่รู้เรื่องเลยค่ะอาจารย์
ก็ภาษาพื้นบ้านภาษาทั่วไปเราก็เรียกว่าหอ
หอศิลป์เทา
หอศิลป์นะครับหอศิลป์
อ่ะฮะ
ทีเนี้ยพอมาเทียบกับคำฝรั่ง
ค่ะ
คำว่าหอของคำไทยเนี่ยมันมันเพี้ยนมาจากคำว่าหอ
ค่ะ หอ
หอของฝรั่งจริงๆแล้วมันก็เป็นคำเดียวกันเพียงแต่ว่าอ่าถ้าเกิดเราเราจะดัดจริตให้มันเป็นฝรั่งหน่อยมันก็
หอ ค่ะ ค่ะ
หอ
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 หอศิลป์เทานะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อหอศิลป์เทานะคะก็เรามาอยู่ที่สารภีเชียงใหม่อันนี้แบบว่าบินมาไกลเลยค่ะนะคะอาจารย์คะก่อนอื่นเลยเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงนะคะเรื่องราวอัปเดตชีวิตของศิลปินในช่วง
ประมาณอย่างนี้ครับ ครับ
covid
ครับ
แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะพูดถึงโปรเจกต์โครงการ Great Star Art Merit ภาพพิมพ์ช่วยน้องนี่แหละค่ะ
ครับ
นะคะซึ่งในครั้งนี้นี่ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากที่ให้ความอนุเคราะห์นะคะภาพผลงานนะคะของต้องบอกว่าเป็นดาราต้นแบบที่ ฮอตมาก เจ้าแม่นาคี น้องแต้วของเราเนี่ยแหละค่ะนำมานะคะเพื่อที่จะเป็นภาพพิมพ์แล้วก็นำมาเพื่อที่จะเป็นทุนให้กับเราได้ทำในส่วนของมูลนิธิช่างเถิดต่อไป
ครับ
อยากให้อาจารย์ ย้อนรำลึกนะคะถึงตอนที่อาจารย์ได้ไปพบแต้วแล้วจะสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้หน่อยค่ะ
ก็ในช่วงที่ เราจะต้องทำงานครั้งนั้นนะ
ค่ะ
ก็ผมได้เลือกน้องแต้วมาเป็นแบบในการวาด
ค่ะ
ฉะนั้นตอนนั้นผมจะต้องดูเรื่อง
ค่ะ
signature หรือว่า
ค่ะ
signal สัญญาสัญญาณอะไรบางอย่างที่มาจะมาจากตัวเขาเนี่ยผมก็พบว่ามันเป็นเรื่องของ
ค่ะ
พญานาคหรือว่าหรือว่าเรื่องนาคี
ค่ะ อือฮึ
แล้วช่วงนั้นเนี่ยที่สำคัญคือผมได้ปั้นพญานาคไว้ที่หน้าวัดน้ำโจ้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นอะไรที่ ประจวบเหมาะ
ค่ะ
ก็เลย เป็นเรื่องของการวาดบุคคลที่เกี่ยวข้องกับงานที่เราทำอยู่ด้วย
อือฮึ
แล้วก็เป็นน้องแต้วครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศตอนที่อาจารย์พบกับน้องแต้วกันดีกว่าค่ะ
ครับ
นะคะ นั่นแหละอาจารย์ก็ดูไม่เปลี่ยนแปลงเลยแต่เขาก็ยังคงน่ารักเหมือนเดิม
ครับ อืม
และนี่จะบอกว่าภาพของอาจารย์ภาพนี้ภาพพิมพ์ภาพนี้นะคะ
ครับ
คนจออันดับหนึ่งใครไหมคะ คุณแม่ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณแม่ คุณแม่บอกคุณแม่น้องแต้วคุณแม่บอกว่าพี่โยแม่ขอทำบุญด้วยหนึ่งภาพ
คุณแม่น้องแต้ว ครับ อืม
แล้วก็เพราะว่าเขาเองเนี่ยเขาตามเรามาโดยตลอดแล้วก็ภาพผลงานนี้ค่ะก็คือเราก็จะบริจาคให้กับมูลนิธิค่ะ
ครับ ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะมาเป็นทุนการศึกษานะคะเพื่อที่จะมาเป็นทุนในเรื่องของการทำรายการนี้แหละค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
เพราะรายการเราก็แบบว่า <laughs> ไม่ได้รวยอะไรอยู่มาหลายปี
มันก็ต้องใช้ใช้เงินนะ
ใช่ค่ะแล้วก็
จะบอกว่าใช้งบไอ้งบมันก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ใช้เงินเนี่ยใช้แน่ๆ
ใช่ ใช้แน่ๆนะคะแล้วก็มากไปกว่านั้นก็คือยังไงก็ตามทีเป้าหมายของเราปีหนึ่งยังไงเราก็ต้องมีทุนมอบให้กับเด็กๆเพราะว่าก็มีเด็กหลายคนรออยู่ยังไงก็คงจะต้องขอความอนุเคราะห์ทางนี้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
คราวนี้ว่าอย่างอาจารย์เองอยู่อยากให้อาจารย์พูดถึงโครงการ Great Star Art Merit ที่เราทำภาพพิมพ์ช่วยน้องครั้งนี้หน่อยค่ะ
ครับก็มันเป็นเรื่องที่เราต้องระดมทุนระดม สภาพกำลังที่มีอยู่ในขณะที่เราเจอกับวิกฤต
ค่ะ ค่ะ
เศรษฐกิจแล้วก็วิกฤตโรคระบาดเนี่ยผมว่ามันก็ต้องหาทางที่จะดำเนิน บางสิ่งบางอย่างเนี่ยต่อไปต่อ
ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดเราไปเจอบางเรื่องบางราวแล้วก็เราไปหยุดเนี่ยมันก็ไม่น่าจะดี
ค่ะ
ก็เราอยากให้ทุกอย่างเนี่ยขับเคลื่อนไปต่อชีวิตเราต้องดำเนินไป
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ ทำได้การทำงานเกี่ยวกับภาพพิมพ์แล้วก็เอามา ระดมทุนครั้งนี้ก็ เป็นเรื่องดี
ค่ะ
ผมก็ยินดีที่จะช่วย ในเรื่องนี้ให้สำเร็จครับ
ค่ะเพราะว่าอย่างส่วนหลายๆคนถามว่าในการประมูลของเราจะมีไหมเรามีแน่นอนแต่เราก็จะดูว่าตอนนี้แอบแอบทำและพยายามที่จะรอให้ดารา
ครับ
เขาเขาพร้อมที่จะให้เราสามารถที่จะได้เข้าพบเนื่องจากว่ามันช่วงเวลาโควิดมันหลายๆอย่างทั้งเขาทั้งเราก็เขาก็กลัวเราแต่เราไม่กลัวเขาแต่เขาแบบนะคะก็ต้องต้องดูนะตรงนี้ไปแล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เจงไม่ว่าจะเป็นประติมากรรมอย่างของปีที่แล้วคือหลายคนถามบอกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ไม่ให้เลขบัญชีล่ะแล้วก็เปิดให้คนน่ะโอนเงินมาบริให้เราบริจาค
อืม อืม
พูดตรงนะคะอาจารย์
ครับ
เรารู้สึกว่า ถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเราไม่อยาก ให้เขาแค่ให้เงินเราอะ
ใช่
แต่เราอยากจะให้แบบอย่างน้อยๆก็ต้องมีอะไร
เขาเรียกว่าต่างตอบแทนไม่ใช่เป็นผู้ขออย่างเดียวฮะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
ดังนั้นพอเราเป็นมูลนิธิที่ทำเรื่องเกี่ยวกับศิลปะเราก็เลยคิดว่าอะไรที่มันมันพอที่จะสามารถที่จะต่างให้กับแทนเขาได้เนี่ยก็เลยพยายามที่จะทำขึ้นมาก็เราก็นี่ก็เลยคือเหตุผลว่าเอ๊ะหลายคนถามว่าทำไมบอกว่าก็ขึ้นเลขเลยบริจาคเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็คงไม่อยากทำอย่างนี้ไปเปิดพงเปิดเพจกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่บอกค่ะว่าสุดท้ายแล้วก็จะเข้าในส่วนของมูลนิธิ
ฮะ ครับ
นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะในช่วง covid นะคะที่เราทำนะคะแต่เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาพูดถึงอาจารย์ว่าช่วง
ครับ ครับ
covid อาจารย์ทำอะไรบ้างค่ะ
ทำอะไรดีนะ
อ่าทำอะไรดีเนาะอะไรเงี้ย ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Great Stars Art Show ค่ะผู้ชมคะเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงเวลา covid อาจารย์ธงชัยทำอะไรคะอาจารย์เจง
ช่วงเวลาโควิดใช่ไหม
โควิดค่ะ
ไส้แตก
โอ้อาจารย์
แล้วจริงๆแล้วไอ้ลักษณะที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยวิกฤตที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องของวิกฤตของโลกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็เกิดโรคระบาดที่ทุกคนประหวั่นพรั่นพรึงแล้วก็
อือหือ
มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นก็ควรจะต้องระวังตัวเพราะว่ามันมีการเสียชีวิตขึ้นมาจริงๆประเทศไทยเราโชคดีหน่อยที่เราเสียชีวิตไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ที่เขาเขาทำสถิติไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะเป็นเพราะเมืองร้อนเชื้อโรคอาจจะไม่ค่อยแข็งแรง
ค่ะ
เราก็เลยตอนนี้เราก็ชักจะเลินเล่อนะชักจะประมาท
ค่ะ
ก็ในช่วงที่ อยู่ในช่วงวิกฤตช่วงที่เราต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวนั้นนะ
ค่ะ
ผมก็ทำในเรื่องที่เป็นปกติ วิสัยของผมอะก็คือทำงานศิลปะเพราะว่าเราไม่ต้องไป
ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไปเจอกับใครไม่ต้องไป
ค่ะ
เขาเรียกอะไรร่วม เสวนาหรือว่าพบปะสังสรรค์อะไรกับใครมันก็เป็นเป็นเป็นวิถีของศิลปินที่ที่อยู่กับตัวเองอยู่กับการสร้างสรรค์อยู่กับการ
เสวนากับใครอยู่กับใคร ค่ะ
คิดงานแล้วก็ ทำ ทำศีล
ค่ะ
ทำศีลของตัวเองเนี่ยให้ให้บรรลุบรรลุผลในทางศิลปะนะฮะก็ประมาณอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ แล้ว หอศิลป์เทาเนี่ยแหละค่ะ
หอศิลป์เทา
ทำหอศิลป์เทาที่นี่คือจะบอกคุณผู้ชมนี่นี่ถือว่าเป็นรายการแรกเลยปะคะ ที่ได้เข้ามาถ่ายในหอศิลป์เทา
ใช่ ครับครับ
ที่ทำใหม่
ฮะ
เป็นยังไงบ้างคะหอศิลป์ธรรมตอนนี้ค่ะ
ก็หอศิลป์เทาตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วสามอาคารนะฮะ
ค่ะ
เราจะทำอาคารหลัง สุดท้ายหรือว่าหลังที่เราจะจบงานเพื่อจะเปิด
ค่ะ เป็นอย่างให้เป็นอย่างทางการ
เป็นสาธารณะเนี่ยอีกหนึ่งหลัง
อื
ขอเวลาอีกสองปี
ม ค่ะอ้าวแล้วอย่างนี้ <laughs> ถ่ายก่อนไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์ต้องรออีกสองปีเหรออาจารย์
ก็ ได้ครับได้เพราะว่ารออีกสองปีจริงๆแล้วผม
อ่า
ผมมีความคิดว่า บางสิ่งบางอย่างมันต้องงดงามไปตามวัยนะฮะ
ค่ะ
อาจารย์เหลิมเคยสอนผมไว้ว่า ต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้งดงามไปตามวัย
ค่ะ
บางทีเราทำให้เสร็จก่อนมันอาจจะไม่งามก็ได้ หรือว่าเสร็จช้าเกินไปมันก็ไม่ดี
ค่ะ
ก็ผมผมมีวาระของผมฮะ
ค่ะ ที่จะที่ที่จะทำใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
คราวนี้ว่าอย่างเอาง่ายๆ ตอนนี้ที่บอกว่าคือหนึ่งงานงานจิตรกรรมที่อาจารย์ทำแอบเห็นหลายชิ้นมาก
ครับ
สองงานประติมากรรม
ครับ
ก็แอบเห็นอยู่
ครับ
นะคะสามหอศิลป์เทาสี่ยังพวกงานเปิดงานงานนิทรรศการไปเป็นประธานไปแต่ช่วงนี้อาจารย์ทำเยอะมากเลยนะคะ
ก็ค่อนข้างเยอะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องที่มันเป็น เดรัจฉานกิจกรรมอาจารย์หวัน
ค่ะ
ท่านเคยพูดไว้ว่าไอ้ไอ้ของพวกเนี้ยศิลปินก็ไม่ควรจะทำใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่มันต้องทำ
อือหือ
มันต้องทำก็มีหลายๆเรื่องที่ผมผมผมต้องดำเนินไปให้ ไปถึงธงที่เราตั้งเอาไว้
ค่ะ
ก็มีเรื่องหอศิลป์เรื่องของสถานที่ต่างๆที่เราจะต้องทำนะ
ค่ะ
ก็มีเรื่องสมาคมด้วยนะผมก็ทำเรื่องสมาคมด้วย
ค่ะสมาคม
ก็ ช่วงเนี้ยทำหลายเรื่องทำหลายเรื่องจริงๆเมื่อกี้เราพูดกันถึงเรื่องอะไรนะที่ว่าจะต้องพูดถึงอ่ะ
ค่ะ ก็มีหลายเรื่องมาก <laughs> ตั้งแต่ที่บอกอันหนึ่งอย่างเช่นนะคะอ่ะอย่างที่อาจารย์อย่างอย่างงานจิตรกรรมอ่ะอ่ะอย่างงานจิตรกรรมเราก็จะเห็นเยอะ
อ่าฮะ ครับ
นะคะ
ก็งานกิจกรรมเนี่ยช่วงนี้ ที่พูดถึงว่า เดรัจฉานกิจกรรม
ค่ะ
ที่อาจารย์ถวัลย์ดัชนีได้พูดไว้นะ ก็ เขาบอกว่าศิลปินไม่ควรจะทำ
อ่า
ผมแต่ผมก็ได้ทำแต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่เดรัจฉานอะ
ค่ะ ค่ะ
ผมเถียงแกในใจนะว่ามันเป็นของงานของพวกเทพ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เลยทำเกี่ยวกับเทพเจ้า
อ๋อ
อ๋อก็มี ตั้งแต่ตรีมูรติที่เป็นภาพวาดนะครับแล้วก็มีจนถึง
ค่ะพระตรีค่ะ
พระพิฆเนศ
ค่ะ
แล้วก็มีงานปั้นด้วย
ค่ะ
อันนี้เตรียมไว้สำหรับนิทรรศการยักษ์ใหญ่
ค่ะ
ที่หมูอ่ะหมูหมูแฟนพันธุ์แท้เขาเป็น
อ่าอ่าค่ะพฤษภา
curate
ค่ะ
งานนี้ขึ้นมาแล้วก็ คิดว่าจะจะเอาเทพเจ้าเนี่ยมาแสดง
ใช่ใช่เพราะช่วงหลังเนี่ยอาจารย์ทำงานเกี่ยวกับเทพเทพเยอะมาก
ใช่
แล้วก็ยังยังอยากจะถามเหมือนกันว่าทำไมพักหลังอาจารย์ทำเทพเยอะ
ก็ผมเถียงกับท่านถวัลย์ดัชนีในใจไงว่ามันไม่ใช่เดรัจฉานกิจกรรมมันก็เรายังเป็นเทพอยู่ประมาณอย่างนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ่าไม่เป็นไรค่ะไม่ลุงหวันได้ยิน <laughs> ลุงหวันลุงหวันได้ยินเนี่ยอ่ะอย่างที่สองประติมากรรม
<laughs> ครับ ครับ ก็ประติมากรรมเนี่ยก็ทำเรื่อยๆช่วงนี้มันก็มีทำต่อเนื่องออกมาจากเทพก็คือเรื่องของตรีมูรตินะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีบางชิ้นที่เกี่ยวข้องกับนักสัตว์นะ
ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยผมทำเป็นงานแอบสแต็กที่มันเป็นเรื่องของสิบสองนักสัตว์
ค่ะค่ะ
ที่ได้เหรียญรางวัลเหรียญทองของจิตรกรรมบัวหลวงที่เป็น
ค่ะ
ภาพสิบสองนักสัตว์
อ่าอ่าฮะ
เมื่อก่อนมันเป็นนามธรรม
ค่ะ
แสดงภาวะ อารมณ์ภาวะของบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ภายในออกมา
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยผมเอาเรื่องนั้นมาทำใหม่คือสิบสองนักษัตรที่เป็นเป็นรูปร่างที่คนจะสัมผัสได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ก็เกี่ยวกับนักสัตว์สิบสองนักสัตว์เอามาทำเป็นงานศิลปะ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะลองทำดูเพราะว่ามันเกี่ยวกับการขับเคลื่อนชีวิตของเราไปด้วย
ค่ะ
เช่นว่าในรอบปีหนึ่งเราทำอะไรไปมั่งหรือว่าในรอบสิบสองปีเนี่ยเราได้ทบทวนชีวิตอะไรไปมั่งคือผมอาจจะเริ่มเข้าสู่วัยชรามันเริ่มคิดว่าตัวเองทำอะไรไปไปบ้างเนี่ยมันก็เลยย้อนกลับมาทำในเรื่องของนักสัตว์
ค่ะ ค่ะวัยชราในตาเด็กค่ะอาจารย์
จริงนะ ไอ้เท่าทารกใช่ไหม
ไม่ใช่นะอ่ะและสุดท้ายก็คือนะคะงานเพื่อสังคมอ่า
ครับ ก็งานสังคมตอนนี้ผมผมมารับเป็นแม่งานให้กับสมาคมศิลปกรรมราชมงคลล้านนาคือรับเป็นนายกอ่ะก็จริงๆแล้วเป็นมานานแล้วนะครับตอนนี้ก็
ค่ะ
ราวๆหกเจ็ดปี
ค่ะ
แปดปีแล้วมั้งประมาณอย่างเงี้ยไม่ได้นับชัวร์ๆก็แต่ประมาณอย่างนี้ก็คือเริ่มตั้งแต่เป็นชมรมแล้วก็ก่อตั้งมาเป็นสมาคม
ค่ะ ค่ะ อือหือ
เพื่อที่จะดูแล ศิลปินในภาคเหนือของเรา
ค่ะ
ก็ สิ่งที่ มันเป็นภาพที่อยู่ในในในใจตลอดเวลาคืออยากจะเห็นความแข็งแรงของของ
ค่ะ
สมาพันธ์หรือว่าสมาคมหรือว่ากลุ่มคนที่ทำงานศิลปะเนี่ย
ค่ะ
ได้ได้มีกลุ่มก้อนที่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 สามัคคีกัน
ค่ะ
ก็ อันนี้เป็นงานเพื่อสังคมนะ
อือหือ
อันแรก
ค่ะเพราะช่วงช่วงช่วงหลังก็จะเห็นอาจารย์น่ะถ้าเป็นในส่วนของทางเชียงใหม่ก็จะเห็นไปเปิดงานบ่อย
ครับ ครับ
นะคะมีกิจกรรมช่วยเหลือน้องๆศิลปินทั้งหลายเด็กๆศิลปินทั้งหลายคือณหลังๆนี่ก็จะเห็นอาจารย์ออกงานบ่อยเหมือนกัน
ก็ไปช่วยเป็นกำลังใจให้เขานะฮะบางทีเราก็ต้องไปดูเขาไปชื่นชมไปให้กำลังใจกันนะก็มันเป็นเรื่องของ
ค่ะ
สิ่งที่ดีที่จะ ช่วยกระตุ้นให้น้องๆได้มีกำลังใจทำงานต่อไปในขณะเดียวกันเราก็ จากเป็นศิลปินก็ผันตัวเองมาเป็นนักสะสมบ้าง
ค่ะ
ก็ไปอุดหนุนน้องๆเขาด้วยเพราะว่าบางทีในช่วงเนี้ย นักสะสมก็น้อยลงเราก็อยากให้เห็นความสำคัญว่าไอ้ศิลปะเนี่ยขนาดตัว คนเป็นศิลปินเองเนี่ยเราก็ยังหันมาสะสมศิลปะด้วยกันเลยเพราะว่า มันมีความสำคัญมันมีความดีงามอยู่ในนั้นก็อยากจะช่วยเรื่องพวกนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะนี่สุดยอดมากแต่เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะจะให้อาจารย์พูดถึงผลงานข้างหลังหน่อย
ครับได้ครับ
นะคะแล้วก็อยากจะให้อาจารย์แนะนำนะคะเหล่าบรรดาศิลปินว่าจะผ่านช่วงเวลาของโควิดหรือช่วงเวลาวิกฤตไปได้ยังไงแต่ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Great Stars Art Show ค่ะอาจารย์คะตอนนี้เรามาโชว์ผลงานนี้รับรองไม่มีใครเห็นเราเห็นก่อนนะคะพูดถึงประติมากรรมชิ้นนี้หน่อยค่ะอาจารย์
ใช่ ก็อันนี้เป็น
พระตรีมูรติ
หนึ่งในตรีมูรติ
อาจารย์พูดถึงที่มาของพระตรีมูรติหน่อยค่ะ
ก็พระตรีมูรตินี่คือจะมีเทพอยู่สามองค์
ค่ะ
คือพระพรหม
พระพรหม
พระนารายณ์
พระนารายณ์พระศิวะ
พระศิวะ พระพรหมเป็นผู้สร้างพระนารายณ์เป็นผู้รักษาพระศิวะคือผู้ทำลาย
ค่ะ
ก็อันนี้คือที่มาในทางในทางฮินดูนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นมาแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้า ของเราเนี่ยนะ
ค่ะ
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยได้ปรับเรื่องเนี้ยออกมาเป็นเรื่องของ การเกิดขึ้นการตั้งอยู่แล้วก็การดับไป
ดับไปค่ะ
ก็ประมาณอย่างนี้แต่แต่คนละคนคนละแนวทางนะหมายถึงว่าแต่แต่หลักหลักวิธีคิดจะจะละไม้คล้ายกัน
ค่ะ เอาแล้วที่เขาไปไหว้ขอความรักกันล่ะคะเกี่ยวไหมคะอาจารย์
ก็พระพรหม
พระพรหมอ๋อ
ผู้สร้างนะผู้สร้าง
ไปขอแล้วเนี่ยพระพรหมไม่ค่อยเมตตา แล้วอาจารย์คะ
มันถึงมีคำว่าพรหมลิขิตไง
พรหมลิขิต
อันนี้ผมไม่ลิขิต
ผมไม่ลิขิตเลยอยู่อย่างเงี้ยเหรออาจารย์
นี่
คราวนี้ว่าอย่างโปรเจกต์ของอาจารย์นะคะในช่วงนี้มีอะไรบ้างคะที่คนจะได้เห็นผลงานของอาจารย์มั่ง
ครับ ก็ย้อนกลับมาพูดถึงอาจารย์หวันนะนะก็ที่ท่านบอกว่าศิลปินไม่ควรจะทำเดรัจฉานกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าผมตัวผมเองต้องมา มีศีล
ค่ะ
ต้องต้องถือศีลน่ะมาทำมาทำเทพเทวากิจกรรม
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ทำเกี่ยวกับการวาดเทพเจ้าเพราะว่าอยากจะมีสักครั้งในชีวิตที่เราได้ทำเรื่องพวกนี้นะ
ค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ มีความคิดสร้างสรรค์ในเกี่ยวกับเทพเจ้าออกมาเยอะมากครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เทพ งานเทพ ปั้นเทพวาดเทพอยู่แบบเทพเทพ
อยากเป็นเทพ
อยากเป็นเทพ
อยากเป็นเทพเราอยากเป็นเทพเจ้าอ่ะอ่ะ
อ่ะ เอ้า ก็จริงๆอ่ะเวลาที่ใครเขาพูดถึงว่าอ้าวอาจารย์ธงชัยอาจารย์เจงให้โอ้ยศิลปินระดับเทพ
อ่ะจริงเหรอ
อ่ะจริงก็จะบอกโอ้พูดเทพพูดเทพเออฝีมือเทพอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำเทพเทพ อันนี้เกี่ยวอาจารย์นี่ยกก็มั่วไปเรื่อย
ก็ จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะว่า
อ่ะฮะ
เราอยากทำตัวเองเนี่ยให้มันอยู่ใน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 ชีวิตหนึ่งที่
ค่ะ
เราจะทำงานให้ดีที่สุด
ค่ะ
อยากทำให้มันวิเศษนะ
อาจารย์คะแล้วอย่างถามนี่อันนี้ถามแทนบรรดาลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ทั้งหลายอันเนี้ยศิลปินทั้งหลายที่อยู่นะวันนี้เจอพิษโควิดเจอพิษหลายๆอย่างอย่างที่อาจารย์บอกว่า
ครับ
collector ก็มีน้อยลง จะมีวิธีในการอยู่รอดยังไง ให้วันหนึ่งเป็นเทพได้
ก็วิธีของเทพนะ
ค่ะ
อ่าก็ต้องถือศีลใช่ไหม
ถือศีล
ถือศีลคือกินให้น้อยหายใจให้น้อยก็คือมัธยัสถ์อ่ะคือลดลดพลังงานที่เราจะเปล่งปลั่งออกไปอ่ะ
กินให้น้อย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การใช้พลังงานหรือว่าใช้เงินอ่ะนะที่ที่ที่
ค่ะ
เหมือนกับซูเปอร์โนวาหรือระเบิดออกไปเนี่ยมันใช้พลังเยอะ
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็ลดการการปล่อยพลัง ออกไปก็คือกินแต่น้อยหายใจแผ่วๆก็ขยับตัวน้อยเดินทางน้อยหน่อยอย่างเงี้ยมันก็อยู่ได้
อ่าฮะ ค่ะ
แต่เราจะทำแบบนั้นได้ดีตอนไหนคือตอนที่เราทำงานศิลปะ
ค่ะ ค่ะ
คือเราจะกินน้อยหน่อยใช่ไหมเราก็จะตั้งใจทำงานเราก็จะไปเที่ยวน้อยหน่อยแล้วก็อยู่ทำงานอย่างเงี้ยคือเมื่ออยู่ทำงานเนี่ยมันจะช่วย
ค่ะ ค่ะ
ให้ผ่านวิกฤตได้ทุกเรื่อง
ค่ะ
เรื่องจริงนะครับเพราะว่าเราก็ได้งานงานเราก็ถึงแม้ว่าช่วงนี้มันจะขายไม่ได้เราก็ให้คิดเหมือนกับการสะสมสตังค์สมมติว่าสะสมทรัพย์สมบัติของเราไว้
อือฮึ ค่ะ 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 วาดเก็บวาดเก็บ
การ การ action ของเรามันเป็น asset นะมันเป็นมันเป็นมันมีมันมีผลกำไรมันมีผลต่อเนื่องอยู่
ค่ะ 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 แต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยแอบเห็นน่ะนิดนึงประติมากรรมม้าหลายหัวค่ะอันนี้ไม่เคยเห็นอาจารย์
ครับ
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปดูหน่อยนะคะไป ขอกระโดดจากเทพนิดนึงอาจารย์
ครับ
สะกิดใจอันนี้อาจารย์บอกว่าแสดงเดี่ยวไปแล้วไม่ได้มองเองและมากกว่านั้นคือไม่ได้สัมภาษณ์
อืม อือฮึ
ถามนิดหน่อยค่ะสำหรับงานนี้
ก็ มันก็ยังอยู่ในเทพนะ
ใช่เทพม้า
เพราะว่านี่คือเป็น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  เป็นนักษัตร
ค่ะ
เป็นเป็นสิบสองนักษัตรแต่นี้เราก็เลือกใช้
ค่ะ
นักษัตรที่เป็นมะเมียที่เป็นอะไรพวกนี้ที่เป็นลิงที่เป็นอะไรพวกนี้
ลิง ค่ะ
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยงานชิ้นนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ จริงๆมันจะแฝงการเมืองนิดหน่อยแต่ผมจะไม่ไม่พูดไม่ไม่พูดก็ให้ให้ให้ตีความกันเองแต่ไอ้สัญลักษณ์ในเนี้ยจะพูดได้ว่ามันเป็นศิลปะแบบไหน
ค่ะ ไม่ไปแตะอ่าฮะ ค่ะ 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 อือฮึ
ก็ ชื่องานคือฉกามาพจร
ฉกามาพจร
ก็เกี่ยวข้องกับ แดนที่เป็นกามภูมิอันหนึ่งที่อยู่เหนือโลกขึ้นไป
อืม ค่ะ
ที่อยู่เหนือโลกขึ้นไปคือ เหล่าเทวดาอยู่นั่นแหละแต่มันยังไม่พ้นในเรื่องของนิพพานอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็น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 สัตว์ที่อยู่ในรอบนักษัตรเนี่ยที่เป็นระดับเทพ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็มีเรื่องของ การดิ้นรนการเสพสมบ่มีสมเรื่องของกามฉันทะเรื่องของกามคุณเรื่องของความอยากได้อยากมีที่อยู่ในแดนสวรรค์
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
ก็เป็นแบบนั้น
อืม
ก็ชิ้นนี้ก็จะค่อนข้างที่จะ อันนี้เป็นเป็นสีที่ตรงใจผมมากคืออยู่ในส่วนที่มันค่อนข้างมืด
ค่ะ โหเห็นแล้วแบบอาจารย์คือแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยอาจารย์เกิดคนที่อยู่เชียงใหม่เนี่ย
ครับ
นะแล้วเขาอยากจะมาหอศิลป์เทาเนี่ยเขามาได้ไหมคะอาจารย์
เข้ามาได้แต่ต้องแจ้งก่อน
อ่า
เพราะว่าเรายังไม่เปิดเป็นสาธารณะ
ค่ะแต่ก็สามารถที่จะมาดูผลงานของอาจารย์ได้แต่เพียงต้องติดต่อมาที่เพจป่ะคะ
ก็
หอศิลป์เทา
ใช่ติดต่อมาที่เพจของเสียนเทาได้
ค่ะ และมากกว่านั้นนะคะแน่นอนวัดน้ำโจ้มีงานของอาจารย์อยู่ตึมเลย
ครับ ก็เป็นวัดฮะ
อ่าฮะ
เราก็ใช้
<laughs> ไปดูงานที่วัด
ใช้ใช้ความสามารถของเราเนี่ยได้สร้าง วัดวาอารามที่เพื่อเพื่อให้คนได้อิ่มใจเนี่ย
ค่ะ
ให้คน ให้คน ที่อยู่แวดล้อมวัดของเราเนี่ยเป็นชุมชนเนี่ยให้เขาได้ภูมิใจว่าเออมันก็มีศิลปกรรมที่งดงามที่ดูแล้วมันชื่นใจอิ่มใจให้กับ
ค่ะ ค่ะ
พวกพวกเราที่อยู่ร่วมกันตรงนี้
ค่ะ
ก็ก็ก็ฝากด้วยว่าอยากให้ประชาสัมพันธ์เรื่องวัดน้ำโจ้
ค่ะก็นะคะถ้าเกิดว่าใครเป็น เอฟ ซี ของอาจารย์และระหว่างที่หอศิลป์เทานี้ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการแต่ที่สามารถดูได้อย่างเป็นสาธารณะก็คือวัดน้ำโจ้อยู่ใกล้ๆก็จะได้เห็นผลงานถือว่าชิ้นเอกของอาจารย์อยู่ที่นั่น
ครับ ครับ ครับ
นะคะกามาใหญ่มาก
ครับ
กามาตอนนี้กำลังสวยเลยเริ่มเขียวแล้ว
ครับ
ซึ่งแบบโหแบบ คือเป็นชิ้นนี้เป็นชิ้นที่โยชอบมากเลย
ครับ
จะขโมยแล้วขโมยไม่ได้
ผมก็ท้าให้คนมาขโมยนะ <laughs> เพราะมันหนักมากค่ะหนักมาก
สุดท้ายแล้วนะคะอยากจะให้อาจารย์ช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนะคะเป็นกำลังใจให้ในยามโควิดแบบนี้ค่ะ
ก็ สำหรับวิกฤต โรคระบาดที่มันหยุดทุกเรื่องแม้แต่ประเพณีอันสำคัญของประเทศเรานะคือประเพณีสงกรานต์เนี่ยเราไม่เคยหยุดมาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเชียงใหม่อายุเจ็ดร้อยกว่าปีหรือว่าอาณาจักรล้านนาที่มีหลายพันปีมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราไม่เคยได้หยุด
สาดน้ำใช่
หรือถูกห้าม ปรากฏว่ามันก็ต้องหยุดไปเพราะว่าเชื้อร้ายตัวเนี้ย ก็ อยากให้ พวกเราเนี่ย รู้ว่า ผู้ชมโดยทั่วไปเนี่ยอย่าประมาทนะฮะแล้วก็ ใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขเพราะว่าการไม่ประมาทแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขเนี่ยมันก็ทำให้เราได้ได้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ได้ดูงานศิลปะซึ่งเป็นงานสร้างสรรค์ที่จะเพิ่มพูนเรื่องของจินตนาการเรื่องของรสนิยมเรื่องของ ความอิ่มอกอิ่มใจที่จะได้จากศิลปะ ก็อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้ให้กับผู้ชมด้วยครับ
ค่ะงั้นต้องขอขอบคุณอาจารย์ธงชัยมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะคะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะบริษัทคาเท่อลิแอนซ์ค่ะขอขอบคุณ
ครับ
ซี Artistic ค่ะขอขอบคุณ The Manda d Heritage ยังไงขอบคุณอยู่ตลอดเวลานะคะรอรอค่ะขอขอบคุณมิฟตาคลินิกค่ะที่ดูแลผิวพรรณให้นะคะขอขอบคุณซันช็อปชมพูใจดีกรอบรูปนะคะและขอขอบคุณหอศิลป์เทาของอาจารย์นี่แหละค่ะที่เป็นเจ้าของสถานที่นะคะอย่าลืมถ้าคลิกไลค์แฟนเพจของรายการ
ครับ ครับ
Great Stars Art Show นะคะและคลิกไลค์แฟนเพจ Great Stars Art Merit นะคะเพจจำหน่ายงานศิลปะดีๆนะคะซึ่งนะคะส่วนหนึ่งของรายได้นะคะจากการจำหน่ายนะคะเราก็มอบให้กับมูลนิธิช่างเถิดค่ะวันนี้ทายโยและทุกคนคงต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้ศิลปะเนี่ยขนาดตัว คนเป็นศิลปินเองเนี่ยเราก็ยังหันมาสะสมศิลปะด้วยกันเลยเพราะว่ามันมีความสำคัญมันมีความดีงามอยู่ในนั้นก็อยากจะช่วยเรื่องพวกนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ